สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่วิชาภาษาไทยนะคะ กับคุณครูเจษกุลณัฐจงดาเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 ค่ะนักเรียนของสัปดาห์นะคะ หลังจากที่เราเรียนเรื่องคำศัพท์นะคะ ในบทเรียนบทที่ 6 เรื่องโรงเรียนลูกช้างแล้ว ส่วนคลิปที่ 2 เราได้เรียนเรื่องประโยคในเรื่องแล้วนะคะ ว่ามีประโยคอะไรบ้าง นั้นวันนี้นะคะเป็นคลิปที่ 3 คุณครูจะพามาอ่านจับใจความของเรื่องนะคะว่าเนื้อเรื่องมีใครทำอะไรที่ไหนบ้างนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะวันนี้ เหมือนเดิมนะคะ สิ่งที่จะต้องเตรียมขึ้นมาก็คือใบงานภาษาไทยของคุณครูนะคะแล้วก็หนังสือภาษาพาทีนั่นเองนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะเปิดไปที่หน้า 55 นะคะ จะเป็นเรื่องโรงเรียนลูกช้างนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพามาอ่านเรื่องกัน แล้วก็เสร็จแล้วเราจะมาตอบคำถามแล้วก็อ่านจับใจความกันนั่นเองค่ะ โดยก่อนที่เราจะไปอ่านเรื่องกันนะคะ คุณครูก็มีรูปภาพมาให้ดูเพื่อเป็นการทวนความจำนะคะว่านักเรียนดูรูปภาพแล้วนักเรียนจะจำเรื่องราวในเรื่องโรงเรียนลูกช้างได้ไหมนะคะเริ่มจากนี่เลยค่ะ ภาพนี้เห็นลูกช้าง เห็นใบบกใบบัว แล้วก็เห็นช้างหลายตัวมาก หลายเชือกมาก ดังนั้นเริ่มเรื่องนะคะ มันก็เริ่มจากที่อะไรคะ ใบโบก ใบบัว และลูกช้างหลายเชือก ไปทำอะไรคะ ไปโรงเรียนจุดเริ่มต้นคือเหล่าลูกช้างไปโรงเรียน ทีนี้โรงเรียนอยู่ที่ไหนเอ่ยถ้านักเรียนตั้งใจเรียนในชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ นักเรียนจะรู้ว่าโรงเรียนนะคะ อยู่ท้ายหมู่บ้าน โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่บ้านรู้แล้วนะว่าใครใบโบกใบบัว ไปไหนไปโรงเรียน โรงเรียนอยู่ที่ไหนล่ะ อยู่ท้ายหมู่บ้านจบไปแล้วในส่วนของโรงเรียน ทีนี้ในโรงเรียนมีใครคะในโรงเรียนก็ต้องมีครู แล้วโรงเรียนลูกช้างก็จะต้องมีควานโพ เขาบอกว่าควานโพเป็นพ่อของ ควานโพพ่อของภูผาเป็นครูใหญ่เป็นมีครูแล้วนะ ควานโพเป็นครูแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะต่อด้วยช้างในแต่ละเชือกนะคะ จะมีควานคอยฝึก เอาง่ายๆช้างลูกช้างทุกตัวที่เข้าโรงเรียนจะมีควานคอยฝึกนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็จะมีการฝึกจูงหางกัน ควานช้างนะคะก็เลยจูงใบบกใบบัวไปต่อแถว ใบโบกใช้งวงนะคะ จับหางช้างข้างหน้า ควานก็ไปจูงใบบัวมาอีก ใบบัวก็เลยใช้งวงจับหางใบโบก และเหล่าลูกช้างก็ฝึกเดินกันเป็นวงกลมใช่ไหมคะ ซ้ำไปซ้ำมาเดินไปเดินมา เดินซ้ำๆไปเรื่อยๆ จากที่ใบบกใบบัวที่ไม่เคยมาโรงเรียนเลยใช่ไหมคะ เพิ่งมาครั้งแรก ฝึกไปฝึกมาใบบกใบบัวก็ทำได้นั่นเอง เสร็จแล้วเมื่อฝึกจบเกิดอะไรขึ้นคะ ลูกช้างจะได้กินอะไรเป็นกำลังใจคะ ฝึกเสร็จได้กินกล้วยแล้วก็ได้กินอ้อยนั่นเอง อันนี้เป็นการเล่าเรื่องจากสิ่งที่เราเห็นใช่ไหมคะ เราเห็น3ภาพ ภาพนี้เราเห็นการเดินเข้าโรงเรียน ภาพนี้เราเห็นควานช้าง จูงใบบัวหรือจูงใบโบกค่ะ เราก็จะเดาได้ พอมาภาพนี้เราก็จะเห็นว่าช้างฝึกจูงหาง เดินกันเป็นวงกลมฝึกซ้ำไปซ้ำมาก็ทำได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ตอนสุดท้ายก็คือ พอฝึกจบก็จะได้กินอาหาร จะได้กินกล้วย แล้วก็ได้กินอ้อยนั่นเองนะคะ เมื่อกี้นะคะ เป็นการที่คุณครูนะคะ เล่าเรื่องจากรูปภาพ อาจจะไม่ได้ตรงกับคำที่อยู่ในหนังสือเป๊ะๆใช่ไหมคะ แต่ว่าคุณครูดูแล้วก็ลองเล่าคิดซิว่าเรื่องนี้มันเกิดจากอะไรยังไง แต่ต่อไปคุณครูจะพามาอ่าน อ่านในที่นี้ก็คือเราจะใช้สายตาดูไปที่ข้อความแล้วค่อยๆอ่าน แล้วก็ค่อยทำความเข้าใจนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มอ่านกันเลย พร้อมแล้วนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปหน้า 55 พร้อมกันนะ แล้วก็ดูหนังสือไปด้วย แล้วก็ดูจอ สำหรับคนไหนที่ดูในมือถืออาจจะเล็ก นักเรียนอาจจะอ่านตามในหนังสือหน้า 55 เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านกันเลยค่ะ เรื่องโรงเรียนลูกช้างค่ะ เริ่มเลยนะคะ ใบโบก ใบบัว และลูกช้างหลายเชือก ไปโรงเรียน โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่บ้าน ควานโพ พ่อของภูผา เป็นครูใหญ่ ช้างแต่ละเชือกมีควานคอยฝึก วันนี้ลูกช้างฝึกจูงหางกัน ควานช้างจูงใบโบกไปต่อแถว ใบโบกใช้งวงจับหางช้างข้างหน้า ควานช้างจูงใบบัวไปต่อแถว ใบบัวใช้งวงจับหางใบโบก ลูกช้างเดินตามกันเป็นวงกลม ฝึกซ้ำไปซ้ำมาไม่กี่วัน ใบโบกและใบบัวทำตามได้ เมื่อฝึกจบทุกครั้ง ลูกช้างได้กินกล้วย ได้กินอ้อย เป็นกำลังใจ ค่ะ จบไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอ่านอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ก่อนไปตอบคำถามเนาะ อีกรอบนะคะ ใครที่อ่านได้อ่านดังๆตามคุณครูเลยนะคะ แต่คนไหนที่ยังอ่านไม่ได้ เอามือชี้ตามแล้วก็ค่อยๆดูคำตามคุณครูไปก่อนนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านเยอะๆ เดี๋ยวนักเรียนจะค่อยๆอ่านได้เองเนาะ เราจะเริ่มรอบที่2แล้วนะคะ 1 2 3 ใบโบก ใบบัว และลูกช้างหลายเชือก ไปโรงเรียน โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่บ้าน ควานโพ พ่อของภูผา เป็นครูใหญ่ ช้างแต่ละเชือกมีควานคอยฝึก วันนี้ลูกช้างฝึกจูงหางกัน ควานช้างจูงใบโบกไปต่อแถว ใบโบกใช้งวงจับหางช้างข้างหน้า ควานช้างจูงใบบัวไปต่อแถว ใบบัวใช้งวงจับหางใบโบก ลูกช้างเดินตามกันเป็นวงกลม ฝึกซ้ำไปซ้ำมาไม่กี่วัน ใบโบกและใบบัวทำตามได้ เมื่อฝึกจบทุกครั้ง ลูกช้างได้กินกล้วย ได้กินอ้อย เป็นกำลังใจ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องโรงเรียนลูกช้างนะคะ ทีนี้เราจะไปกิจกรรมการอ่านจับใจความสำคัญนั่นเองค่ะ ทุกคนที่ดูคลิปทุกครูทุกครั้งนะคะ คุณครูทุกครั้งนะคะ จะจำได้ว่าการอ่านจับใจความแน่นอนเลยจะต้องมีการอ่าน มีตอบคำถาม มีเขียนคำตอบใช่ไหมคะ เหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านมาตอบคำถามเหมือนเดิม แต่เนื้อเรื่องเราจะเปลี่ยนใหม่นั่นเอง มาที่ประโยคแรกค่ะ ประโยคนี้อ่านว่า โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่บ้าน โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่บ้าน คำถามถามว่า โรงเรียนอยู่ที่ไหน โรงเรียนอยู่ที่ไหน ที่ไหนคะ อยู่ท้ายหมู่บ้าน เราจะขีดเส้นใต้ด้วยดินสอของเราเองนะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้คำว่าท้ายหมู่บ้าน ขีดตรงไหนแสดงว่าตรงนั้นคือคำตอบของเราใช่ไหมคะ เราจะเอาคำที่เราขีดเส้นใต้มาตอบด้านล่างนั่นเอง ตอบว่าท้ายหมู่บ้านนั่นเองนะคะ ต่อไปประโยคที่สองค่ะ ควานโพ พ่อของภูผาเป็นครูใหญ่ ควานโพ พ่อของภูผาเป็นครูใหญ่ คุณครูถามว่า ใครเป็นครูใหญ่ ใครคะ ใครเป็นครูใหญ่คะควานโพใช่ไหมคะ ควานคือคนเลี้ยงช้าง ส่วนโพก็คือชื่อของพ่อภูผานั่นเอง เขาเลยเรียกกันสั้นๆว่าควานโพ ควานโพ แล้วก็มาตอบด้านล่างค่ะ ต่อไปค่ะ ลูกช้างฝึกจูงหางกัน ลูกช้างฝึกจูงหางกัน คุณครูถามว่า ลูกช้างฝึกอะไร ลูกช้างฝึกอะไร คำตอบก็คือ จูงหางกันใช่ไหมคะ เราขีดเส้นใต้คำว่า จูงหางกันแล้วเอามาตอบได้เลย ต่อไปประโยคต่อไปค่ะ ประโยคนี้อ่านว่า ควานช้าง จูงใบบัว ไปต่อแถว อีกรอบนะคะ ควานช้าง จูงใบบัว ไปต่อแถว ควานช้างจูงใบบัวไปต่อแถว คำถามคุณครูถามว่า ควานช้าง จูงใบบัว ไปทำอะไร ควานช้างจูงใบบัวไปทำอะไร คำตอบไปทำอะไรคะ จูงไปเพื่อไปต่อแถวนะคะ เราขีดเส้นใต้คำว่าต่อแถวแล้วก็เอามาตอบนะคะ ต่อไปค่ะ ลูกช้างเดินตามกันเป็นวงกลม ฝึกซ้ำไปซ้ำมา ไม่กี่วัน ใบโบกและใบบัวทำตามได้ คำถามคุณครูถามว่า ลูกช้างเดินตามกัน เป็นรูปอะไร ลูกช้างเดินตามกันเป็นรูปอะไร เป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปวงกลมนะคะ ขีดเส้นใต้คำว่าวงกลมแล้วก็เอาคำว่าวงกลมมาตอบในบรรทัดด้านล่างค่ะ ต่อไปข้อความต่อไปยังเป็นข้อความเดิมนะคะ แต่คุณครูจะเปลี่ยนคำถามนะ เราจะต้องอ่านประโยคที่คุณครูให้เหมือนเดิมเลย ลูกช้างเดินตามกันเป็นวงกลม ฝึกซ้ำไปซ้ำมาไม่กี่วัน ใบโบกและใบบัวทำตามได้ คุณครูถามว่า เพราะเหตุใด ใบโบกและใบบัว จึงเดินตามกันเป็นวงกลมได้ ฟังคำถามครูอีกรอบนะคะ อาจจะยาวหน่อยนิดนึง ถามว่า เพราะเหตุใด ใบโบกและใบบัว จึงเดินตามกันเป็นวงกลมได้ ทำไมคะถึงเดินได้ อยู่ดีจะเดินได้เลยไหมไม่ได้ ต้องทำไงก่อนคะ ก็คือฝึกซ้ำไปซ้ำมานั่นเองค่ะ ฝึกแล้วฝึกอีกนั่นเองนะคะ ก็เลยทำตามได้ ก็ขีดเส้นใต้คำว่าฝึกซ้ำไปซ้ำมานะคะ ต่อไปค่ะ เมื่อฝึกจบทุกครั้ง ลูกช้างได้กินกล้วย ได้กินอ้อยเป็นกำลังใจ เมื่อฝึกจบทุกครั้ง ลูกช้างได้กินกล้วย ได้กินอ้อยเป็นกำลังใจ คำถามคุณครูถามว่า เมื่อฝึกจบทุกครั้ง ลูกช้างได้กินอะไรบ้างคะ ได้กินอะไรบ้าง ในประโยคมีกิน2อย่าง ดังนั้นคำตอบต้องตอบ2อย่างนะคะ 1เลยคือได้กินกล้วยค่ะ ขีดเส้นใต้คำว่ากล้วย 2ได้กินอ้อยนะคะ เราต้องขีดเส้นใต้คำว่าอ้อยด้วยนะคะ ต้องตอบกล้วยแล้วก็อ้อยนั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะ ยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะทำใบงานนะคะ ใบงานคุณครูมีอยู่4ข้อ ซึ่งใบงาน4ข้อนี้เป็นข้อที่คุณครูพาทำไปแล้วก่อนหน้านั่นเองนะคะ ดังนั้นถ้านักเรียนฟังคลิปคุณครูนะคะ นักเรียนจะทำได้และก็ตอบถูกหมดทุกข้อเลยนั่นเองค่ะ แต่สำหรับคนไหนบอกว่าฟังคุณครูไม่ทัน เราสามารถอ่านในหน้า 55 เพิ่มเติมได้นะคะ หน้านี้นั่นเอง นักเรียนจะ เอาไว้อ่านแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมนะคะ และเอามาตอบนะคะ ส่วนคนไหนบอกว่าอุ้ยคุณครูผมอ่านแป๊บเดียวหนูอ่านแป๊บเดียวก็ทำได้ แต่ว่าคนนั้นยอดเยี่ยมดูคลิปครูทุกวันนั่นเอง ก็ทีนี้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนทำใบงานนะ แล้วก็มาเจอกับคุณครูใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะ ซึ่งคลิปหน้าจะเป็นคลิปสุดท้ายของสัปดาห์นี้แล้วเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมทำใบงานคุณครูนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย